ทางแยกต่างระดับเลี่ยงเมืองหนองคายพร้อมสะพานกลับรถ งบประมาณกว่า 1,500 ล้านบาทกำลังเร่งก่อสร้างให้แล้วเสร็จ เป็นโครงการใหญ่ที่จังหวัดหนองคายเตรียมไว้รองรับการเชื่อมโยงเส้นทางจากนครหลวงเวียงจันทร์ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 สู่เส้นทางภายในประเทศได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงจีนสปป.ลาวเปิดใช้งาน จุดนี้จะช่วยเชื่อมโยงโลจิสติกระหว่างประเทศให้สามารถขนส่งสินค้าหรือเดินทางท่องเที่ยวได้มากขึ้น การจราจรที่สะดวกควบคู่กับการพัฒนาให้สถานีรถไฟนาทาเป็นย่านขนถ่ายสินค้าในรูปแบบ One Stop Service ที่สำคัญทั้งขาเข้าและขาออกจะสร้างโอกาสให้จังหวัดหนองคายเป็นประตูการค้าการลงทุนที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
หนึ่ง ให้กรมทางหลวงเริ่มทำอาจจะต้องมีสะพาน ไทยลาวแห่งที่2ในจังหวัดหนองคาย ท่านก็ไปวางระยะเขามีให้คนออกแบบนะครับว่าเฮ้ยทำยังไงเพราะว่าจะใช้อันนั้นอันเก่าก็ได้แต่ประเด็นที่กลัวที่สุดก็คือ รถกับรถไฟมันจะสวนกันไม่ได้มันต้องถ้ามีรถไฟมามันต้องปิดรถ ฉะนั้นถ้าปริมาณมันมากขึ้นนั้นท่านรองสุวัฒน์พงษ์ท่านเลยสั่งว่าฉะนั้นต้องมีสะพานเชื่อมแห่งที่2ก็จะมีสถานีนาทาเป็นสถานีใหญ่ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินค้าส่วนสถานีหนองคายการรถไฟฟ้าเขาก็ทำเป็นเรื่องขนคนนะครับแล้วผมกลับมานิดนึงลืมไประยะที่2เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับรถไฟรางคู่ ที่จากขอนแก่นมาหนองคาย
พื้นที่สาธารณะ 718 ไร่ในอำเภอสะไครกำลังปรับให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษรองรับการค้าการลงทุนในภูมิภาคกับประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นักลงทุนจะได้รับค่าสัมปทานค่าเช่าและค่าธรรมเนียมในอัตราพิเศษผลักดันให้เกิดการลงทุนที่จะมาส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจและเศรษฐกิจในพื้นที่ ด้วยทำเลที่เหมาะสมและระยะทางห่างเมืองเพียง10 กว่ากิโลเมตรที่นี่จึงเป็นความหวังของภาคธุรกิจนอกเหนือจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
Smart Farmer ทั้ง Smart Startup ที่จะมาใช้โอกาสที่นี่ อาจจะมาแค่มีบ้านอยู่อาศัยที่นี่ ซื้อบ้านที่นี่ แล้วก็ไปมาประเทศจีนได้ง่าย และสามารถที่จะติดต่อซื้อสินค้า การเป็น trade บางทีตัวเองอาจจะไปรับออเดอร์มา แล้วก็มานั่ง trade อยู่ที่หนองคายก็ได้ แล้วก็เอาสินค้าส่งข้ามไป เพราะงั้นเราอยากจะบอกว่าหนองคายเราจะเป็นทุกเกือบจะเป็นทุกอย่าง
ภาคธุรกิจจังหวัดหนองคายมองว่าเมื่อจังหวัดหนองคายที่มีศักยภาพด้านพื้นที่และการเชื่อมโยงระบบโลจิสติกระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพแล้วยังต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐทั้งด้านสิทธิประโยชน์และมาตรการส่งเสริมการลงทุนเร่งพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเพิ่มการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยการก่อสร้างสะพานข้ามไปยังสปป.ลาวอีกแห่งหนึ่ง น่าจะทำให้การค้าการลงทุนในจังหวัดชายแดนที่มีมูลค่าการค้าชายแดนสูงสุดในประเทศได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดภูมิภาคและประเทศไทยดีขึ้นตามไปด้วย ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนตรชนกชัยคำทีมข่าว NBT อีสานรายงานจากจังหวัดหนองคาย